สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆ ท่านนะครับ พี่วุฒิ story นำเสนอแนวทางเลขเด็ดเลขดังเลขปังตามกระแสครับ คำเตือนทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ตามต่อครับ โค้งสุดท้ายในวงกลม 1 พฤศจิกายน 2564 จัดในวงกลมครับ บน 151 342 423 สองตัวก็ 34 ลืมลง 15 51 เพิ่มอีกตัวก็เป็น 51 ครับ 51 สองตัวล่าง 49 62 แล้วก็ 69 ครับ ปลดหนี้โชคดีทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกครับที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่วุฒิ story นะครับ อยู่ในวงกลมจะมี 2 3 4 6 9 ลองไปจับดูนะครับ เพิ่ม รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ โค้งสุดท้ายจะลงให้สองชุดสุดท้าย จะไม่ลงอีกแล้ว โค้งสุดท้ายในวงกลมนะครับ 1 พฤศจิกายน 2564 บน 151 342 423 2 ตัว 23 แล้วก็ 34 แล้วก็ 51 ครับ ล่าง 49 แล้วก็ 62 แล้วก็ 69 ขอให้ทุกท่านนำไปเสี่ยงโชคปลดหนี้โชคดีทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาโดยตลอด ชุดที่ 2 โค้งสุดท้ายชุดปลดหนี้นะครับ จะลงให้ 2 ชุด โค้งสุดท้ายชุดปลดหนี้นะครับ 3 ตัว 4 หาง 893 151 147 968 2 ตัว 61 51 93 แล้วก็ 50 แล้วก็ 33 งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ครับ ชุดปลดหนี้โชคดีทุกคนนะครับ หน้าฝนผ่านไปหน้าหนาวเริ่มเข้ามาแล้วครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ หลวงพ่อคูณช่วยด้วย หลวงพ่อรวยเนาะ หลวงพ่อปลดหนี้ ปลดหนี้โชคดีทุกคนนะครับ โค้งสุดท้ายชุดปลดหนี้นะครับ 893 151 147 968 61 51 93 50 ก็ 33 งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมทั่วโลกในขณะนี้ ขอให้ทุกท่านปลดหนี้โชคดีทุกคนนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม P' WUT story มาโดยตลอดนะครับ ขอให้เฮงรวยๆปังๆในงวดนี้นะครับ ชอบก็ตาม ขัดก็ผ่านนะครับ ให้แปลเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ โค้งสุดท้ายชุดปลดหนี้นะครับ 893 151 147 968 615 93 5033 ครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ครับ ขอให้ทุกท่านนำไปปลดหนี้โชคดีทุกคนนะครับ โค้งสุดท้ายลงให้ 2 ชุดสุดท้ายของงวดวันที่ 1 นะครับ ช่วงนี้ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ หน้าฝนผ่านไป หน้าหนาวผ่านเข้ามาครับ โควิดยังไม่หาย โค้งสุดท้ายในวงกลม ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม P' WUT story มาโดยตลอดนะครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ติดตามคลิปหน้านะครับ โค้งสุดท้ายในวงกลมครับ ขอให้ทุกท่านปลดหนี้โชคดีทุกคนนะครับ ขอบคุณและก็สวัสดีนะครับ ติดตามคลิปหน้านะครับ ขอบคุณ